อ่ะสวัสดีครับ โอ้เพิ่งมาถึงหน้างานนะครับเทเสร็จแล้วนะฮะผูกกองไว้เรียงราย เยอะแยะเต็มไปหมด ตรงนี้ก็เป็น เป็นฝายนะฮะ ที่เขาขุด ขุดลอกลอกคลองตามคลองนะ ผมก็เอาหินมาเทไว้ผมวิ่งประมาณว่าวิ่ง หินหินใหญ่นะฮะ ก็ งานตรงนี้เสร็จไม่รู้จะไปเทตรงไหนต่อนะฮะเออรอแต่ คำสั่งเขา วิ่งอยู่ประมาณสองคัน อู้เทเลอร์ เจ้ารกเจ้ารก ยังรอเลยฮะ โอ้ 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 มาย้ายไมโครเลยบ่นี่ สงสัยจะมาย้ายไมโคร เอาไปไหนบ่ นี่ โอ้ บางคนก็มาดราม่าเรื่อง เรื่องผมบอกว่าอ่าถอดหมวกออก ถอดของแต่งออกเอา ผมก็เสียวของผมแล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่เสียวนะฮะใส่หมวกสูงๆอย่างงี้วิ่ง ดูมาวิ่งตาม เข้า หมู่บงหมู่บ้านอะไรประมาณนี้หรือว่าเข้าปงเข้าป่านะฮะ เราต้องรับผิดชอบเยอะนะฮะ ถ้าแตกของเขามาผมไม่มีตังค์ที่จะซื้อ คืนเขาหรอก เนี่ย พวกไม้ยูคงไม้ยูคาแบบเนี้ยครับ บางที เราก็กะไม่ถูกเนาะ มันอยู่สูงประมาณไหน หรือว่าเข้าไปในในหมู่บ้านแบบเนี้ย สายไฟต่ำอะไรประมาณนั้นนะฮะ ผมว่า คาดคะเนไม่ไม่ถูกนะว่า เออสายไฟเนี่ยมันจะ ลอดผ่านไหม หัวต่ำๆเลยดีแล้วนะครับ เราจะระมัดระวังได้นะฮะ บางคนเขาก็ชอบเขาก็ เขาก็ไม่ติเตียนอะไรนะ เขาก็บอกแค่ว่า เออ ใส่ ใส่มันก็สวยแล้ว ผมเห็นคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์นะ บางคอมเมนต์ โอ้โห เห็นผมบอกว่าถอดหัว ไอ้หมวกออกนี่ โอ้โห ไปออกรถใหม่ไปเขาว่า โอ้ ไปเอาออกรถเป็นของตัวเองไป เนาะ อันท่าอย่างยับท่า ผมก็มีเหตุผลของผมนะครับ ที่ผมอยากให้ถอดออกนะ มันก็สวยจริง แต่ก็คือว่า <laughs> เนี่ย ผมไม่ได้วิ่งล่องไอ้ตามถนนรถลาดยงลาดยางนะ บางทีก็ลงมานี่นี่เข้ามาในป่าแบบเนี้ย หรือว่า ซอยตามนงตามนานะฮะ บางทีวิ่งเร็วๆเนี่ย ผมไม่รู้นะว่าไม้มันยื่นออกมามันจะโดนรถเราหรือเปล่า บางทีก็ได้ยินเสียงป๊ก ไม้มันตีอ่ะ ผมว่าอุ้ยแต่ของเขาหรือเปล่าเนี่ย มองไปก็สวยนะครับ ถ้า ถ้าถอดออกก็สวยอีกแบบนะครับ ถ้าคนเกลียดเกลียดเราเขาก็ คอมเมนต์ แนวแนวทางที่ว่าไม่ดีนะ บางคนอิจฉาก็คอมเมนต์แนวทางไม่ดีเหมือนกันนะ เมื่อก่อนเนี่ยผมทำงานแบบนี้แหละ มาเทเทเสาเทท่อ นะโอ้ ทำทำไม่ได้ <laughs> ทำไม่ได้ออก <laughs> ทำได้ไม่ถึงเดือนเลยออกแล้ว โอ้แตงโม เก็บแตงโมกินโม <laughs> นั่น อีกา <laughs> กินแตงโมแล้วนั่นเอ้ย ขโมยแตงโมเขากินอีก โอ้ โอ้ดูอีกามจิกกิน กินแตงโมเขาหมดเลยอีกาเนี่ย เออ แรงจัดนะฮะสามหกนี่ เหยียบก็ก็ฉูดเลยอะนะ แต่ตอนเปลี่ยนเกียร์เนี่ยถ้าเราเหยียบนี่แล้วไม่ผ่อนคันเร่งก่อนนะ โอ้มันจะอื้อเลย โอ้มันต้องรอรอรอบหน่อยนะฮะ เราก็เหยียบเหมือนกับอ่ะตอนนี้จะเปลี่ยนเกียร์นะฮะ เราเหยียบเหยียบกดกดไปแล้วนะ เราก็ต้องยกยกคันเร่งก่อน แล้วก็ตอนนี้เปลี่ยนเกียร์เลยนะฮะ มันจะไม่ เครื่องมันจะไม่ฮืออะไรประมาณนั้นนะ โอ้ตอนแรกผม ผมไม่รู้เนาะผมเหยียบปืดเหมือนแบบไอ้ รถปั๊มสายอ่ะ เหยียบสับ สับเปลี่ยนเลย โอ้มันก็อื้อเอาหาเอ้ยทำไมมันงื้ออย่างนี้วะที่ไหนได้ต้องรอ รอรอบ โอ้ลูกพี่ไประเดยระเดยระเดยเลยลูกพี่ดิ ก็เห็นก็ขุดไม่ทันนะฮะเห็น เฮ้ย